อ่าสวัสดีครับผมหนึ่ง Two N Rider นะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ นานมากเลยนะครับ จะเป็นปีครับที่ไม่ได้พบกัน ก็วันนี้ครับมางานติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ที่แถวโนนสังครับ แถวแถวท้ายเขื่อน อุบลรัตน์นะครับตรงนี้เป็นบริเวณจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวช่องเขาขาดนะครับ นะครับ ดูบรรยากาศผมมาติดตั้งนะครับ ลูกค้ามาจากเมืองพลนะครับ นัดกัน มาติดตั้งนะครับ ก็ลูกค้าเอา ห้าร้อย เอ็กซ์ ปีสิบเก้านะครับ มาติดตั้งปี๊บนะครับ เป็นปี๊บ เค ทู นะครับ นะครับ อันนี้สติกเกอร์ข้างก็ได้นะครับ แต่ว่า แนะนำให้ลูกค้าไปติดที่บ้านครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าติดไปลูกค้าต้อง มันจะหลุดจะอะไรเงี้ยครับ เลยให้ลูกค้าไปติดที่บ้านนะครับ แล้วก็ เพราะลูกค้าต้องเดินทางออกทริปต่อครับ นะครับ ก็ดูนะครับว่าที่ได้เหมือนเดิมครับ ก็ สายหิ้วนะครับ นะครับใบหลังสี่สิบลิตรนะครับผม ส่วนใบข้างก็สามสิบห้านะครับผม เค ทู นะครับ ล็อกสองชั้นนะครับ มีหัวท้ายนะครับ ระบบล็อกด้านในเหมือนโทรเทคนะครับ แต่ชุดหลังนี้นะครับ อ่า ใบบนนี่จะได้แถม อ่า แถมเบาะพิงหลังนะครับ แล้วก็ inner ข้างใน นะครับ พิเศษมาช่วงหลัง ถ้ารุ่นก่อนๆซื้อมาจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่รุ่นนี้ได้มาแล้วนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวดูครับ ก็เป็นปี๊บ เค ทู ลูกค้าติดเลยชุดสามใบนะครับผม สองหมื่นแปดครับ ถามกันมาเลยครับผม อันนี้ผมติดตั้งให้ฟรีนะครับ แต่ไม่รวมเกี่ยวกับค่าเดินทางนะครับผม อ่า ปึ๊บ ครับ ครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับผม ยังไงก็ฝากนะครับ ตอนนี้ร้าน Two N Rider Shop อุดรธานี ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะครับ ผมย้ายมาอยู่หนองบัวลำภูนะครับ แล้วก็เปิดเฉพาะ อ่า จันทร์ถึงเสาร์นี่จะเปิดห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ ส่วนวันอาทิตย์เปิดทั้งวันนะครับเก้าโมงถึงสองทุ่มครับ ไงก็ใครจะสั่งสินค้าอะไรออนไลน์ตอบช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ ช่วงนี้ ผมมารับงานประจำแล้วนะครับ ก็ การทำรถก็อาจจะเป็นงานจ็อบพิเศษไปนะครับ ส่วนอะไรก็ยังขายออนไลน์เหมือนเดิมครับผมจัดส่งได้ทุกวันเหมือนเดิมครับผม แต่พวกติดตั้งหน้าร้านอะไรนี้ต้องโทรมาสอบถามนัดล่วงหน้ากันก่อนนะครับผม ครับยังไงขอบคุณมากครับ ฝากด้วยนะครับ Two N Rider Shop นะครับหนองบัวลำภูนะครับผม